สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาอัปเดตกล้วยเตี้ยให้เบิ่งเนาะ ออกหน่วยใกล้สิแก่แล้วล่ะพี่น้อง หวีก็งามอยู่ กล้วยเตี้ยเนาะ เพิ่นก็เหมาะดีปลูกในที่แคบๆ เพิ่นก็ปลูกได้นะ หวีงามอยู่พี่น้อง แต่ยังบ่ค่อยแก่ดี แตกหน่อก็แตกดีค่ะพี่น้อง ทีแรกนึกว่าเพิ่นสิบ่แตกหน่อเนาะ วันนี้เพิ่นก็แตกหน่อให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แตกหน่อให้ห้าหน่อพี่น้องเอ้ย พอได้ขยายพันธุ์อยู่ดอก ทีแรกนึกว่าเพิ่นสิบ่แตก นึกว่าเพิ่นสิหวงหน่อนะ โอ้ย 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 ลูกเอ้ย โอ้ย ลูกข้อย <laughs> ลงมาลูก เดี๋ยวกล้วยมันหัก โอ้ย ลูกข้อย เอา ลงมาเถอะลูก สิมารีวิวกล้วยหรือรีวิวแมวเนาะ บัดนี้เนาะ แตกหน่อก็งามดีพี่น้อง ที่แคบๆ ก็ปลูกได้ เพราะต้นเพิ่นเตี้ยพี่น้อง นี่ เอาไว้ตัดต้นแก่นี่ซะก่อน จั่งสิแตก เอ้ย จั่งสิตัดหน่อเพิ่น จั่งสิตัดหน่อออกขยายย้ายหว่องปลูกเนาะ แต่ต้นนี้เฮ็ดใดก็บ่ยอมออกปีพี่น้องเอ้ย กล้วยหอม เพิ่นว่ากล้วยหอมต้นนี้ กล้วยหอมนี่ปลูกยากเนาะพี่น้อง ถ้าดินบ่สมบูรณ์งามอีหลีนี่สิบ่แตกหน่อแตกยอดแตกปีเนาะ อากาศบ่ดี ดินบ่ดี เพียงพอ เพิ่นก็ปลูกยากแหน่คือว่าแหละ บ่คือกล้วยน้ำว้าหั้นเนาะ กล้วยน้ำว้าเฮาพื้นที่แนวใด อากาศแนวใดเพิ่นก็ออกได้ดี นี่จ้า มาอัปเดตต้นกล้วยเตี้ยให้เบิ่ง ต้นนี้ก็เตี้ยพี่น้อง ลูกของต้นนั้นแหละก็ใกล้สิออกปีแล้วเด้นี่ อันนี้มียังบ่หลายเนาะ ต้นเดียว ต้นเดียวพี่น้องเอ้ย กอเดียว ขยายยังบ่หลาย เนี่ยเพิ่นแตกหน่อหลายๆ นี่แหละ สิได้ขยายเพิ่นหลายๆ ต้น หลายๆ กอ ใกล้สิสุก ใกล้สิได้กินแล้วล่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ที่มาเยี่ยมมายามให้กำลังใจกันเนาะกะเนาะ กะสิไปเยี่ยมพี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อ แต่สิไปช้าเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งเครียดเพิ่งงอนกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า